เจาะ4นักเตะที่แมนยูไนเต็ดมีโอกาสคว้าตัวเข้ามาเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะก็เจอเป็นประจำนะกับ Toon United featuring กับเจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามกันไว้ทุกช่องทางเลยก็แล้วกันนะจ๊ะวันนี้ขอเบรกเรื่องราวของยูโร 2024 กันบ้างก็แล้วกันนะเพราะตอนนี้ข่าวซื้อขายเนี่ยเริ่มทยอยมาให้เราได้เห็นผ่านหูผ่านตากันมากขึ้นเรื่อยๆนะเนื่องจากตอนนี้ตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์เปิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะจ๊ะตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาก็สามารถเซ็นนักเตะเข้าสู่ทีมกันได้แล้วนะซึ่งส่วนใหญ่ที่เปิดตัวกันไปก็จะเป็นตัวที่อาจจะคุยกันไว้นานแล้วอย่างท่านประธานเป้หรือไม่ก็คนที่อาจจะไม่ได้ติดภารกิจยูโรแต่ด้วยความที่ทัวร์นาเมนต์ทีมชาติมันใกล้จะจบทุกทีเนี่ยนะปีศาจแดงของเจ๊เนี่ยนะจ๊ะก็มีข่าวใกล้จะปิดดีลกับเขาแล้วเหมือนกันนะเว้ยคลิปนี้เจ๊ก็เลยขอพาไปเจาะดูนะจ๊ะว่า4นักเตะที่ยูไนเต็ดมีข่าวเนี่ยมีใครบ้างนะและใกล้เคียงแค่ไหนหรือน่าสนใจแค่ไหนขอไล่เรียงจากความเป็นไปได้น้อยที่สุดไล่ไปหาคนที่ใกล้เคียงที่จะย้ายมาสวมเสื้อปีศาจแดงสแนปดราก้อนของเรามากที่สุดกันแล้วกันนะจ๊ะคนแรกเป็น Milos Kerkez นะแบ็กซ้ายดาวรุ่งทีมชาติฮังการีวัยแค่20 ขวบนะจากบอร์นมัธที่มีข่าวกับยูไนเต็ดก่อนใครเพื่อนเลยตั้งแต่ช่วงหลังจบฤดูกาลที่ผ่านไปเนี่ยนะด้วยสาเหตุสำคัญก็คือยูไนเต็ดของเราเนี่ยมีปัญหาในตำแหน่งแบ็กซ้ายมากเลยในซีซั่นที่ผ่านมาแต่เรลมาลาเซียที่ซื้อมาเนี่ยก็เจ็บจนเพื่อนลืมหน้าไปแล้วในขณะที่ลุคเดอะเซนเนอร์ผอมเพรียวชอก็เจ็บบ่อยไม่แพ้กันแถมไปยืมเรกยอนมาก็เจ็บอีกหรือถ้าไม่เจ็บก็ฟอร์มไม่เข้าตาเอริกเทนฮากทำให้บางเกมถึงขั้นต้องดันลินเดเลฟไปเล่นมั่งบังบัตไปเล่นมั่งสุดท้ายต้องเอาแบ็คขวาสลับกันไปเล่นจนทำให้จุดนี้เป็นสิ่งที่ยูไนเต็ดให้ความสำคัญมากๆในการเสริมทัพซึ่งเคอร์เคสเองก็เป็นตัวเลือกที่เล็งไว้โดยความที่อายุน้อยรูปร่างดีมีความเร็วจัดจ้านมีจุดเด่นในเรื่องของการเติมเกมรุกพาบอลขึ้นหน้าได้ดีจากบทวิเคราะห์ก็คือข้อเสียเนี่ยอยู่ที่การเข้าบอลที่ออกจะโฉงฉางไปสักหน่อยเสียฟาวล์บ่อยมากแต่น้องมันอายุยังน้อยอ่ะและมีประสบการณ์ระดับพรีเมียร์ลีกมาแล้วตัวนี้เจ๊ว่าน่าสนใจนะถ้าราคาไม่แพงมากไปก็น่าซื้อมาช่วยอีเจชอมันหน่อยนะเพียงแต่ว่าผ่านมาถึงตอนนี้ข่าวกับยูไนเต็ดก็ค่อยๆเงียบไปหน่อยหนึ่งแล้วนะคนที่ 2 เป็นมานูเอล อูการ์เต้นะจ๊ะมิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติอุรุกวัยจากปารีสแซงต์แชร์กแมงที่ว่ากันว่าถูกวางตัวไว้ว่าจะเสริมเข้ามาแทนที่ของพี่บ่าวเกษมวิโรจน์หรือกาเซมิโร่ที่สภาพร่างกายไม่น่าจะไหวแล้วเนี่ยนะอย่างที่เราเห็นในฤดูกาลที่ผ่านมาอูการ์เต้เนี่ยอายุอานามกำลังดี 23 ปีนิดๆแต่ประสบการณ์ไม่น้อยนะพวกแกนะเล่นกับลิสบอนมา2ซีซั่นมาอยู่กับเปเช่ฤดูกาลหนึ่งเล่น UCL ก็หลายนัดแถมโคปาอเมริกาที่กำลังเตะกันอยู่ตอนนี้อูการ์เต้ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นมากกับทีมชาติอุรุกวัยด้วยจุดเด่นในเรื่องของการตัดเกมนะการเข้าสกัดดักบอลที่ทำให้อย่างเฉียบขาดนะมีความหนักหน่วงตัดเป็นตัดเตะเป็นเตะซึ่งเป็นสไตล์แบบพี่เกษมเลยล่ะแล้วก็ยังมีทักษะในเรื่องของการผ่านบอลได้ดีด้วยเพียงว่าตัวนี้ปารีสเขาซื้อมา60ล้านยูโรถ้าเราจะไปพากลูกเข้ามาเนี่ยนะยังไงต้องสูสีไม่สูงกว่าก็ต้องเท่าที่เขาซื้อมาแน่นอนซึ่งเมื่อประมาณสิ้นเดือนที่ผ่านมามีข่าวหนักเลยนะว่ายูไนเต็ดให้ความสนใจโรมาโน่เองก็รายงานว่ายูไนเต็ดมีการสอบถามไปถึงดีลนี้ด้วยนะและทางอูกาเต้เองก็ไม่ปิดโอกาสที่จะย้ายมาเพราะเปเช่ตอนนี้กลางแน่นไปหมดแล้วโอกาสลงสนามเลยไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่ยังไม่ได้มีการยื่น bid อย่างเป็นทางการดีลนี้โดยรวมถ้าราคาไม่เวอร์เกินก็ถือน่าสนใจนะพวกแกนะ คนที่3นี้ใกล้ขึ้นมาอีกนิดนึงพวกแกสำหรับมาตไตจ์ส เดอ ลิกต์นะจ๊ะเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเนเธอร์แลนด์จากบาเยิร์นมิวนิกนะที่จริงๆแล้วยูไนเต็ดมีข่าวมานานมากและสุดท้ายไม่เคยได้ลงเอยกันเลย ตอนนี้กลับมีโอกาสไม่น้อยเลยเพราะยูไนเต็ดเดินหน้าดีลนี้อย่างจริงจังเพราะเทนฮากก็อยากได้แถมเป้าหมายก่อนหน้าอย่างจารัดแบรนด์เวดเนี่ยเอเวอร์ตันก็โกงราคายับเยินซึ่งทีมงานชุดใหม่ของยูไนเต็ดเนี่ยปักธงไว้แล้วว่าหลังจากนี้จะไม่มีการจ่ายภาษีแมนยูหรือการโกงราคาทุกกรณีนั่นทำให้ move on จากเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษมาสู่ดีลของเดอลิกอย่างรวดเร็วเนื่องจากเทนฮากไปคุยแล้วก็พบว่าเดอลิกเองเนี่ยนะอยากจะย้ายไม่เปลี่ยนโอกาสแม้ว่ายูไนเต็ดจะไม่ได้เล่น UCL ก็ตามแต่การได้ร่วมงานกับนายเก่าเนี่ยโอเคละในการที่บาเยิร์นจะเสริมกองหลังคนใหม่อย่างฮิโรกิอิโตะก็มีข่าวว่าจะเอาโจนาธานทามมาอีกโอ้โหของเดิมยังมีคิมมินเจอุบาเมกาโนเอริกไดเออร์โจซิฟซานิซิสที่ดึงกลับมาอีกทำให้มาตไตจ์ส เดอ ลิกต์ขอออกไปอยู่ทีมที่มีโอกาสลงเล่นชัวร์จะดีกว่านะซึ่งตอนนี้เดอลิกและยูไนเต็ดก็ไฟเขียวแล้วเตรียมเดินหน้ามุ่งสู่การปิดดีลส่วนข้อดีแทบไม่ต้องบรรยายนะดังมาตั้งแต่เด็กทางบอลดีออกบอลเล่นบอลด้วยเท้าได้รู้อกรู้ใจเทนฮากแถมเราเห็นเขาเล่นฟุตบอลอาชีพมานานแต่ตอนนี้เพิ่งจะอายุ 24 ขวบเท่านั้นเองนะและคนสุดท้ายนี่ใกล้แบบสุดๆเลยพวกแกนะสำหรับโจชัว เซิร์กเซ่นั่นเองนะจ๊ะกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์จากโบโลญญ่าที่ล่าสุดตอนนี้ที่เจ๊อัดคลิปเนี่ยทุกสื่อรายงานตรงกันแล้วว่ายูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงทุกอย่างกับเซิร์กเซ่เรียบร้อยเลยจ้ะเจ้าตัวมีค่าฉีกสัญญากับโบโลญญ่าแค่40 ล้านยูโรซึ่งถ้าปีศาจแดงคุยค่าเหนื่อยค่าเซ็นโบนัสกับน้องมาลงตัวทุกอย่างก็จบซึ่งราคานี้กับการได้นักเตะดีกรีดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของเกาโชสราที่ผ่านมาแถมผลงานก็พุ่งมากพาโบโลญญ่าไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้แม้ว่าเจ๊จะบอกว่าตัวนี้เป็นกองหน้านะแต่มีความแตกต่างจากรัสมุสเดอร์ซอนแอบฮอยลุนตรงที่น้องมันมีความเป็น false nine ได้ด้วยเชื่อมเกมก็ดีมีทักษะในการพักบอลออกบอลจ่ายบอลให้เพื่อนเล่นได้อาจจะเป็นมิติใหม่ในการเติมเข้ามาให้ยูไนเต็ดได้เหมือนกันนะและตัวนี้มีโอกาสสูงเลยว่าจะเป็นดีลแรกของยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้รอตามข่าวกันอย่างใกล้ชิดได้เลยเผลอๆนะคลิปนี้ลงเนี่ยอาจจะ confirm มาไปแล้วก็ได้นะซึ่งถ้าดีลแรกของทีมงานชุดใหม่เป็นการซื้อตัวดาวรุ่งแววดีอายุ 23 ปีในราคานี้มาได้จริงๆก็ถือว่ามีแววทำงานเข้าท่าใช้ได้เลยนะอ้าวทีนี้พวกแกล่ะถ้าเสริม 4 ตัวนี้มาเป็นยังไงบ้างหรืออยากได้ใครนอกเหนือจาก list นี้ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะและอย่าลืมล่ะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring กันจะทำแบบนี้ทุกวันทุกสัปดาห์นะจ๊ะส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วไปเว้ย